ของนักธุรกิจระดับโลกเนี่ยเขาต้องมองเงินกับคนคู่กันไปรักษา balance นะฮะ
ครับ อืม
คือคุณไม่มีเวียดนามไม่มีเขมรคุณมีแต่เงินเนี่ยคุณอยู่ได้ไม่ยาวนะการค้าอะไรก็แล้วแต่สมมุติอย่างน้ำดื่มมิสดีเนี่ยค้าขายเนี่ยเอาแต่เงินเงินเงินกำไรเยอะกำไรเยอะ
อืม อืม อืม
วันหนึ่งที่ลูกค้าก็มีทางเลือกคุณอยู่ไหวไหม
ไม่ได้ครับ
ถูกไหมฮะ
ไม่มีพวกไม่ได้ไม่มีกลุ่มไม่ได้
แต่ถ้าคุณรักษา balance ระหว่างเงินกับคนให้คู่กันไป
อืม ครับ
นะฮะคนก็รักคุณ
อืม
ขายของก็ไม่ต้องกำไรเยอะหน่อยเผื่อแผ่เพื่อนฝูง
ครับอืม อืม
บางทีคนอื่นเขาจะเปิดโรงงานน้ำเราช่วยเขาบ้าง
ครับ
วันหน้าวันหลังนะฮะผัดกันช่วยผัดกันแชร์ตลาด
ครับ
วิธีนี้ ต่อมาวันหนึ่งที่คุณเกิดขายไม่ดี
อืม
คุณยังอยู่ได้นะครับ
ใช่เพราะคุณมีกลุ่มไง
ถูกไหมฮะแต่วิธีคิดของนายอภิสิทธิ์สมองสั้นครับผมบอกแล้วโคตรโง่อะ
คุณมีเพื่อนไง เออ
แล้วชอบพูดมาก
ครับ
ยิ่งพูดยิ่งอายผมบอกให้แสดงคือคำพูดนี่มันดีฮะแต่ถ้าคนรู้จริงๆเขาเจาะเข้าไปบอกไอ้นี่โง่
นะ
ไม่ได้ฉลาดอะไรเลยนะแต่คำพูดมันดูท่าทาง
อ่าใช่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 ออกฟอร์ดออกฟอร์ด
ออกฟอร์ดนะออกฟอร์ด แต่ว่าโชว์โง่ทุกวันนะ
เออ
เพราะนั้นอย่าพูดเยอะอภิสิทธิ์คุณทักษิณก็พูดไหม เขาไม่เคยพูดนะที่เขาทำเนี่ยนะ
พอถามตูมเลยนะ
แต่ผลงานมันเกิดเลยฮะ
เออ
นะเพราะบางทีพูดไปก่อนมันไม่เกิดก็โง่อีก
ครับ
เพราะนั้นเขาทำแล้วผลงานมันอธิบายเองวันนี้คุณปูเคยพูดเถียงกับคุณสักคำไหม
ครับ
นะผลงานมาอธิบายเองแล้วกลายเป็นไอ้โง่คือใครฮะจะนั่งไล่งับในแต่ว่าผมบอกว่าการประชุมข้าวครั้งนี้น่ากังวลนิดนึงนะเพราะว่าจริงๆแล้วมีผู้บริหารระดับรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะเข้าประชุมด้วยเนี่ย5ประเทศด้วยกัน
ครับ
มีหมดนะลาวพม่ากัมพูชาโตโกบังกลาเทศ
อืม
ขาดเวียดนาม
เวียดนาม
เนี่ยที่ผมกังวล
ไม่เป็นไร
นะฮะแต่เวียดนามจะส่งเป็นระดับอื่นมานะครับ
ถ้าทั้งหมดลง ครับ อืม
ทีนี้ผมก็ต้องดูว่าเวียดนามเขารู้สึกยังไง
อืม
กับเรื่องของการค้าขายข้าวร่วมกันนะครับ
ครับ อ่ะ หมดเบรกแรกคุณโด่งเดี๋ยวเจอกันในช่วงต่อไปครับ
ครับ โอ้โหเบรกแรกหลับกันหมดแล้วมั้งเนี่ยนะฮะอ่ะโอเคครับ
เจอกันเบรกที่2ครับเข้ามานะเบรกที่2วันนี้ก็เบรกสุดท้ายระทึกใจกันแน่นะระทึกใจเกี่ยวกับการขับเคลื่อนของรายการนินทาเมืองไทยนินทากันมาทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์นะครับในภาคกลางวันเจอกันอีกที่สถานี MV นะครับในรายการสามแยกปากแมวนั่นก็อีกสไตล์หนึ่งนะครับแล้วก็มาเจอกันหนักๆนิดหนึ่งในช่วงนินทาเมืองไทยของ 4 Channel นะครับขอบคุณผลิตภัณฑ์ ND เพื่อสุขภาพนะครับทางแคปซูล สีเขียวและสีฟ้านะครับแล้วก็ชนิดน้ำโกบอนเฮิร์บนะครับก็สนใจสั่งซื้อในที่ call center ครับ 02969 2255 นะครับแล้วก็ 0814000089 นะครับผลิตภัณฑ์สมุนไพรตา ND เพื่อสุขภาพครับนะแล้วก็มาที่ผลิตภัณฑ์น้ำดื่มมิสเตอร์ดีนะครับดีแดงโด่งโด่งแดงดีนะครับสั่งซื้อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0845424494 นะครับแล้วก็ 0879384333 นะครับ ND นะฮะน้ำดื่มมิสเตอร์ดีน้ำดื่มเพื่อการต่อสู้ในระบอบประชาธิปไตยนะครับแล้วก็ฝากสินค้าใหม่ของโฟร์ชแนลนะครับวิทยุ AM FM นะครับแล้วก็ ตัว decoder นะครับแปลงสัญญาณดาวเทียมนะผมคิดทางเทคนิคอย่างเรื่อยนะครับแปลเป็นไทยไม่ทันนะครับกล่องรับสัญญาณดาวเทียมนะครับนะตัว QSAT นะครับของคนเสื้อแดงโดยเฉพาะนะครับช่อง 1 ถึงช่อง 9 นะฮะช่อง 4 เนี่ยนะช่อง 4 4 Channel เรานะครับกดเลข 9 มาปุ๊บเจอเลยนะครับเจอหน้าหล่อๆอย่างผมนี่แหละนั่งอยู่เสาร์อาทิตย์ 2 ทุ่มถ้าไม่โดนอะไรเกินรายการอื่นเบียดไปซะก่อนนะเพราะรายการเสาร์อาทิตย์เรา
เราโดนเรื่อยเลยนะฮะ
โดนเรื่อยเลยโดนแบนโดน
ส่วนมากก็จะลงเสาร์อาทิตย์กัน
แหมไม่ส่งเสริมดาวรุ่งกันมาก
กิจกรรมต่างๆ ไม่ใช่วันธรรมดาเราก็มาจัดไม่ไหวฮะมันมีเรื่องอย่างอื่นต้องทำ
นั่น โอ้จัดก็ไม่ได้เบียดรายการพี่ชัดไม่ไหวโอ้โหพี่ชัดนี่แกใครเข้ามานี่ปาระเบิดตลอดนะก็ต้องยอมแกนะนั่นเป็นหน้าเป็นตาของโพเจนันนะพี่ชัดนะฮะอ่ะนะมาคุยกันในเบรกสุดท้าย ซึ่ง เป็นประเด็นระทึกนะฮะต้องบอกว่าในฐานะที่จะนินทามาคุยกันนะครับวันที่ 29 นี้นะครับปลายเดือนสัปดาห์หน้านี่แหละครับสัปดาห์นี้สัปดาห์แห่งการเคลื่อนไหวในหลายมิติในหลายประเด็นนะครับผูกเรื่องเดิมนะครับจากตอนนี้นะครับที่สนามหลวงนะครับก็จะมีกลุ่ม ต้องบอกว่าประชาชนกลุ่มหนึ่งครับนะฮะในนามของ แต่ถ้าเราเรียกสั้นๆก็กลุ่มคอมมิวนิสต์กลุ่มใหม่นะ New Communist จะบอกงั้นไหมฮะหรือใน
นะฮะ
อะไรสักอย่างคอมมิวนิสต์กลุ่มใหม่
มันมีที่ไหนแล้วคุณคอมมิวนิสต์เขาหมดแล้ว
ก็ไม่รู้ดิเขาก็ยังเป็นผู้พัฒนาชาติไทยไอ้นี่คือเรื่องให้มันยาวไง
เขาเรียกผลท.ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยคือกลุ่มนี้เราต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมันแต่เดิมเลยนะของแท้ๆเนี่ย
ครับ ค่ะ
เขาเป็นคอมมิวนิสต์อยู่ในป่าก่อน
คอมมิวนิสต์ไงใช่
นะด้วยนโยบาย 66/23 เนี่ยทำให้คอมมิวนิสต์เหล่านี้นะครับมอบตัว
ครับ
ซึ่งก็คือจบในปี 23 ถูกไหมฮะ
ครับ
23มาถึงเนี่ยกี่ปีคุณ57ปี57เนี่ย
โอ้2357ก็30กว่าปี
เดี๋ยวนะฮะ2353เนี่ย30ปี
ครับ
53นี่30ปี34ปี
30กว่าปี
เพราะฉะนั้นคนที่มาร่วมตรงเนี้ยนะถ้าเป็นผู้ก่อการร้ายจริงเนี่ยเอ้ยไม่ใช่โทษนะผกคจริงๆ
คนต้องตอนนั้นก็ประมาณสัก20 อ่ะ
เอา 20 เอาผมว่าเอา20บวกง่ายๆ
20 20บวกลบ
บวกไปอีก33ใช่ไหมเมื่อกี้30เท่าไหร่ฮะ
30
เอาว่า30แล้วกัน
30รวมเป็น50แหละ
คุณต้อง 50ขึ้นนะ
อย่างน้อยๆถ้าคุณจะเป็นคอมมิวนิสต์ยุคนั้นนะ
แล้วคุณเคยดูรูปเขาไหมฮะสาวๆหนุ่มๆเต็มเลย
50 มาโคโยตี้มาเลยล่ะ 20
อายุ 20แสดงว่าเป็นคอมมิวนิสต์ตั้งแต่ในท้อง
ไม่ใช่กับชาติที่แล้วตายแล้วกลับมาเป็นคอมมิวนิสต์ใหม่ในชาตินี้
นะเพราะฉะนั้นแล้วเสื้อเครื่องแบบใหม่เอี่ยม
ครับ
ตัดกันมาร้านเดียวกันหมด
ไป ครับ
เสื้อเนื้อผ้าเหมือนกันหมดทุกคนเลย
คอมมิวนิสต์กลุ่มนี้นำโดยสุชาติศรีสังนะครับนำคอมมิวนิสต์
ฮะ อ้าว อายุเท่าไหร่ฮะแล้วเมื่อก่อนมันเคยเป็นคอมมิวนิสต์เหรอคนนี้
สุชาติ ก็เป็นอ๋อสสพรรคภูมิใจไทยนะตอนนี้ใส่เครื่องแบบ
นี่น้องหารูป คอมมิวนิสต์ขึ้นมาหน่อย
คอมมิวนิสต์ที่สนามหลวง
ถ้าหาได้ก็ดีนะฮะได้ยินไหมเอ่ย control
ที่ผมเรียกคอมมิวนิสต์นี่ผมไม่ได้เจตนานะฮะว่าจะต้องใส่ร้ายเขาเป็น คอมมิวนิสต์แต่ว่านี่คือเรียกกันง่าย
คอมมิวนิสต์ไม่ใช่เป็นคำที่ไปด่าใครนะ
ๆใส่ร้าย
นะฮะเพราะฉะนั้นผมว่ามันไม่ได้เป็นคำ ไม่ใช่เป็นคำเลวร้ายอะไรนะไม่งั้น
เป็นอีกหนึ่งความคิดทางด้านปกครอง
จีนก็ปกครองด้วยระบบคอมมิวนิสต์ ใช่ก็แค่นั้นเองคนละระบอบการปกครอง
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ที่ฝ่ายตรงข้ามมานั่งด่าคอมมิวนิสต์คอมมิวนิสต์ใครคนนั้นมานั่งด่า
ไอ้เทือกสิไอ้เทือกตอนหาเสียงเนี่ยมันยัดเยียดเลยไอ้นี่พวกเราเนี่ยคนเสื้อแดงเนี่ยคอมมิวนิสต์
เป็นคอมมิวนิสต์
คอมมิวนิสต์
แล้วฝรั่งเศสเขาปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเขามีพรรคคอมมิวนิสต์อยู่ในประเทศเขาอะ
มีครับ มีเลือกตั้งปกติด้วย
คุณสุเทพรู้เรื่องไหม
ไม่รู้
แล้วคุณสุเทพรู้ไหมคอมมิวนิสต์คืออะไรอ่ะ
<laughs> ให้มัน
ผมอยากรู้จริงๆเลยว่าคุณสุเทพผมอยากจะรู้ความรู้การเมืองคุณสุเทพเนี่ยอยู่มานานมากผมอยากรู้จริงๆว่าคุณสุเทพรู้ไหมว่าประชาธิปไตยคอมมิวนิสต์สังคมนิยมเนี่ยมันต่างกันยังไง
ครับ
ผมอยากให้คุณสุเทพอธิบายโดยกระชัดกระจ่างหน่อย
อืม
คอมมิวนิสต์เป็นยังไงสังคมนิยมเป็นยังไง
อืม
ผมว่าอธิบายไม่ได้เอาไหม
ครับ
เอาไหม
<laughs> แต่เขาเลือกนะ
มันละเอียดอ่อนนะเรื่องนี้
เขาเลือกที่จะไม่รู้กับการโจมตีคู่แข่งเนี่ยเขาเลือกไม่ใช่ไม่แต่ว่าอันไหนที่เป็นผลประโยชน์เนี่ยเขาเอาหมดนะ
ครับ ครับ
เนี่ยเขาเลือกเนี่ยกลุ่มเนี่ย แล้วก็กลุ่มคอมมิวนิสต์กลุ่มนี้นะครับที่อยู่ที่สนามหลวงนะครับก็นำทีมโดยอะไรก็แล้วแต่นะครับมาหนึ่งกลุ่มนะครับที่การเคลื่อนไหวที่ยังค้างคาอยู่ที่สนามหลวงอันที่สองครับนะกลุ่มบ้านพระอาทิตย์จะขับเคลื่อนกันในรอบสัปดาห์นี้แน่นอนนะครับเขาจะประชุมจะชุมนุมอะไรกันต่อเนื่องเพื่อรับลูกกับกลุ่มสนามหลวงได้หรือไม่
แต่ ไอ้กลุ่มนี้ก็มาประท้วงเพื่อประชาธิปไตย
ครับ
คอมมิวนิสต์กลุ่มนี้เขาแปลกดีนะ
คอมมิวนิสต์ เพื่อ
เพื่อประชาธิปไตย
มานโยบายที่หนึ่งคือให้นายกปู
คอมมิวนิสต์
ยุบสภาครับเนี่ยอันแรกเลย
ฮะ
ก็อันนี้ก็ไม่ว่ากันอันนี้คุณมีสิทธิ์นะคุณมีสิทธิ์ทำแต่ว่าโจทย์ที่ไม่มีสิทธิ์ก็คือคุณไม่มีสิทธิ์อยู่ที่สนามหลวง ถูกไหมเพราะสนามหลวงประกาศเป็นเขต
ถูกไหม คุณละเมิดกฎหมายอยู่ว่างั้นแต่เขาก็แย้งนี่ไงเขาก็แย้งมาตรา
ใช่
4นี่ไงสิทธิเสรีภาพของประชาชนไง
ครับ
นะเพราะฉะนั้นนี่ผมบอกเขาก็อ้างว่ากฎหมายกทมเล็กกว่ารัฐธรรมนูญ
ใช่ไหม
นี่ไงเหมือนเรื่องขายเหล้าอ่ะผมพูดเมื่อวานเนี้ย คล้ายๆกันนะเพราะฉะนั้นเขาก็สู้อย่างนั้น
มันโยงเข้าได้ อันนั้นแล้วก็เมื่อกี้กลุ่มสนามหลวงนะฮะกลุ่มท่าพระอาทิตย์ขยับแน่
อ่ะ
แปลกใจอย่างหนึ่งคุณโดงอยู่ๆก็โกตับหรือส่วนที่ลิ้มเนี่ยอยู่ๆโผล่มาได้ไง มีข่าวต่อเนื่องอันหนึ่งนะครับที่เราเจอกันนะ
อ๋อ
อ๋อส่วนที่ลิ้มทองกุลมันขยับมันให้สื่อมันออกมาข้างนอกได้แล้วมันเพราะอะไร นะมันมีข่าวหนึ่งสอดแทรกเข้ามาอ๋อผมรู้แล้วว่าทำไมสนธิถึงกล้าออกมา ก็มีข่าวการเสียชีวิตของกระทานไทยในหนึ่ง
ของปัญญาสีเหล่า
ครับคุณปัญญาศรีเหล่านะฮะ
ไอ้เรื่องนี้พูดทำเป็นขำนะ
อืม
แต่พอตอนแรกผมอ่านข่าวเนี่ยผมก็ดูว่าเป็นการเสียชีวิตโอเคอะนะฮะคนหนึ่งเสียชีวิต
อืม อืม ครับ
ก็โอเคคุณปัญญาศรีเหล่าเสียชีวิตที่จังหวัดสุพรรณบุรี
อืม
คือมีคนไปพบศพแกนอนอยู่ไม่มีการต่อสู้นอนตายคือว่านอนแล้วไม่ตื่น
ครับ ครับ
ด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่ทราบไม่มีใครเห็น
อืม
นะแต่ว่าบรรดาญาติเนี่ยเข้าใจว่าแกเนี่ยตอนนี้แกเป็นมะเร็งอยู่
อืม
เลยเข้าใจว่าตายเพราะมะเร็งแต่นี่ตายด้วยอะไรเนี่ย
ครับ ใครเล็งไม่รู้
ใครจะมาเล็งผมก็ไม่รู้แต่ว่าญาติเนี่ยเขาเข้าใจอย่างนั้น
หรือมะเร็งก็ไม่ว่ากัน
แต่อยู่ดีแกก็เสียชีวิตไปยังไม่ได้มีการชันสูตรอะไรนะฮะโดยแต่ทีนี้ญาติไม่ติดใจด้วยดิ
ครับ ครับ
พอญาติไม่ติดใจก็แสดงว่าต้องก็ไม่ต้องชันสูตรก็จบ
ก็จบไป นะแต่ว่าคนนี้สิสำคัญ
ทีนี้ คนไหนฮะ
คนที่เสียชีวิตนี่สิครับสำคัญ
อ้าวทีนี้พอมาดูนายปัญญาศรีเหล่าเนี่ยฮะปรากฏว่าขยายความไปอีกขยายความมาปั๊บนายปัญญาศรีเหล่านี่เป็นมือปืนฮะ
ครับ ครับ
เป็นบุคคลที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องการตัวมากที่สุด
ครับ
75 คนของมือปืน1ใน75ของปืนของประเทศ
75 คนมือปืนที่ติดปฏิทินแล้วว่างั้นนะฮะ
จาก60 ล้านเนี่ยนะฮะ
ครับ
75 คนเนี่ย
โอ้โหคุณคือสุดคุณยอดคนละ
คุณนึกออกไหม ความเข้มข้นนะแล้วเรียกว่าเป็นมือปืนที่เขาต้องการตัวมาก
ครับ
เสร็จแล้วไม่แค่นั้นนะ นายปัญญาศรีเหล่าเนี่ยยังอยู่ในกลุ่มที่1ลำดับที่
ครับ
6นะฮะ ของผู้ต้องหาในคดีลอบยิงนายสนธิลิ้มทองกุลด้วย
นั่นเห็นไหมฮะผมกำลังจะโยงไงคุณเนี่ยนะที่โผล่มาเนี่ย
ลิ้มออกมาเพราะว่าไอ้นี่ตายแล้ว
อ๋อมือปืนที่ยิงเขาตายแล้วไงถึงก้าวออกมาแต่ส่วนที่ครับอย่าลืม
สบายใจ เลยออกมายังเหลืออีก5
ยังเหลืออีก5 คน
ตายคนเดียวเอง
เหลืออีก5 คนนะ
ทีนี้เรื่องของนายปัญญาศรีเหล่าเนี่ยมันไม่จบแค่นี้อีก
ครับ
ยิงสนธิไม่ว่าจะเป็นมือปืน75คนของประเทศ top 75เนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
top 100เนี่ยไม่ว่า แต่พอสืบไปปรากฏปัญญาศรีเหล่าเนี่ยไม่ใช่คนปกติ
ไม่ใช่นายปัญญาศรีเหล่า
ครับ เป็นจ่าสิบตรีปัญญาศรีเหล่า นะฮะ จ่าสิบตรีปัญญาศรีเหล่านี้เป็นทหารบกนะเป็นทหารบก ปรากฏว่าไปดูประวัติเฮ้ย นี่มันแลมโบ้เลยนะ
ใช่
มันไม่ใช่ทหารธรรมดานะมันคือ
เขาคือหน่วยรบเขาคือหน่วยรบเลย
ซิลเวสเตอร์สตาโรน <laughs> หน่วยรบ นี่มันหนังฝรั่งเลยฮะปรากฏ background เนี่ยนะครับเป็นทหารผ่านการฝึกหลักสูตรจู่โจมของทหารรบพิเศษ
เออ ครับ
และที่สำคัญเนี่ยนะฮะเป็นหลักสูตรเป็นทหารที่ผ่านหลักสูตรการจู่โจมใต้น้ำนั่นคือ Navy SEAL นะฮะ
โอ้โห
คือหมายความรบได้ทั้งน้ำฟ้าฝั่ง
ครับ
คือรบบนฝั่งก็ได้บนอากาศก็ได้ในน้ำก็ได้แล้วชำนาญการต่อสู้ทุกรูปแบบอาวุธปืนทุกชนิดขับรถถังได้นะฮะ
นั่น ครับ
พวกนี้ทำได้เป็นนักรบที่เรียกว่าเขาเรียกว่า1 รบ 10หน่วยนี้คือหน่วยเดียวกับที่ยิง
ฮะ อยู่ที่ค่ายที่ปากใต้เนี่ย16
ผู้ก่อการร้าย
ศพนะครับคราวนั้น
นั่นแหละครับนาราธิวาส332ใช่ไหมฮะถ้าจำไม่ผิด
ครับตัวเลขไม่แน่ครับ
ไม่แน่แต่ว่านั่นแหละชุด